ทุกคนเลยพระเอกบ่หยุดบ่เศร้าหุ่นจักเทศอีหยังบ่หุ่น กระเทศห้องน้ำแล้วมันเหลือเวลาหน่อยยังบ่ได้เฮ็ด ก็เลยไปซื้ออันนั่นน่ะค่ะ ทอมาว่างไว้ก่อน เราอยากเฮ็ดก็ให้เราเฮ็ดไปเถอะค่ะ คุณที่ผสมปูนผสมหยังเฮ็ดเองทำเองค่ะพระเอก เอาเฮ็ดไปเจ้ามีความสุขของเจ้าพระเอกเอ้ย เฮ็ดไปพระเอก
Fan, jag gräver ner mig.
อืม
Tror det.
จ้า เรื่องกล้วยนะทุกคน ตัดกล้วยหอมค่ะ กล้วยหอมแล้วก็ฟักทอง จะไปฝากพี่สาวกับยายอุบลแล้วก็หลาน จะไปปะทายไปพี่ไม้ค่ะ ยาพี่สาวไปไหม มาอ้างมะม่วงทุกคนอีกก่อน นี่มะม่วงสุกค่ะ โอ้ยพระเอกทุกคนได้บักตากแดด แดงจึ้งครึ่งเลยคุณ บ่หยุดบ่เศร้า นี่ค่ะมะม่วงมีสองลูกค่ะ เห็นไหม แล้วลูกไผ่ยายเจอมาอัน กลับมาก่อนเดี๋ยวยายเจอจะให้ลูกไผ่อันท้ายให้ ยายเจิมสิเก็บ พระเอกผสมปูน มาทำไปพระเอก
Kör vilken jävla bra maskin. Han får springa med sådana där jävla ösand. Och de här sexton meter han handtaget ju.
อ๋อ
Springer och öser, inte klokt för fan.
พอหยุดบ่เศร้า อืมเอาเฮ็ดไป ว่างทอ ว่างทอสิเฮ็ดห้องน้ำมาทันได้ว่า โอ้ยเฮ็ดเองค่ะ อืม
Det var helt vass.
แตงโมค่ะทุกคน มากินแตงโมด้วยกัน
อุ้ยลอยลอยลอย ลอย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
มากินแตงโม ปาดแตงโมไว้ให้เพื่อนค่ะ มาเพื่อนยายเจี๊ยมนั่นก็อยู่ตรงนู้นผุนบ้านหลังพุ่น หมู่มาเล่นนั่ง แต่ก็คือจะไปถ่ายคลิปหมู่หรอกเด้อค่ะ ตายแต่แตงโมนี่ล่ะ พี่สาวยายเจี๊ยมก็นั่งอยู่นั่น <laughs> พอตายแล้วดอกค่ะเออ มามากินแตงโม จ้ะ เน้นหมูอันหมูยายเจิมค่ะหมูยายเจิมก็มานางกินแตงโมน้ำมือนี่ พระเอกก็นั่งอยู่ทั้งข้างนี่ล่ะค่ะม่อมแม่มคือเด็กหน่อยทุกคนเอ้ยเบิ่งดู
Själv när jag dricker vatten. Jag var precis kokigt.
มอมแมมก็เด็กน้อยมันนู่นน่ะไปเล่นในปูนเนาะพระเอกเอ้ย
Jag har precis kokat.
ว่าอืมแล้วบอกว่ามันร้อนจนว่ามันร้อนแบบว่าเดือดเดือดไปเลยเห็นมาร่างกายของเราในหมู่ยายเจิมเนี่ยค่ะทุกคน
แล้วเราอาบน้ำใส่ห้องน้ำในห้องน้ำ
อืม อาบห้องให้พี่ลอยอืมยายเจิมมาเล่นน้ำเขามีโรงขนมจีนขายค่ะยายเจิมก็ยังบ่ไปถ่ายให้ทุกคนเบิ่งดอกเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวจะไปถ่ายจักมื้ออยู่อันหมู่ไอ้หมู่กินหมู่เที่ยวนำกันแต่ตอนเป็นสาวพุ่นล่ะค่ะเขาไปเฮ็ดงานกรุงเทพโดนตอนนี้เขากลับมาอยู่บ้านแล้วเขามาเปิดโรงขนมจีนใจลง YouTube เลยค่ะดังไปทั่วโลกนะคะเพื่อนยายเจิม <laughs> เอาพี่สาวกะกินแตงโมไปด้วยเพื่อนยายเจิมไม่ต้องเห็นหน้ายายเจิมหรอกนะคะ
เอาเลย
พามาเที่ยวสาวัดค่ะทุกคนสาวัดบ้านยายเจิมพุ่นลูกสะใภ้กับไทยอันวิวไห่ค่ะสานี่เป็นสาไอ้สาขุดไม้สามันจะมีสองอันสองสาพูนสาใหญ่ๆอยู่ฝั่งพูนอีกมีสาถ่ายวิวปะให้ลูกสะใภ้ถ่ายวิวยายเจิมกับที่ย่างเบิ่งถ่ายไปพูนถ่ายไปแนมสาไปถ่ายใหญ่ๆคนเห็นพูดได้น้ำแม่นบ่อันพุ่นน้ำแม่นบ่นางน้ำที่เขาใช้ใช่ไหมน้ำประปาที่เขาใช้โอ้เขาดูดขึ้นไปเฉยบ่มีแนวการกรองหรอวะเนาะน้ำก็ใสขาวดีค่ะอือหือถ่ายไปอันไหนถ่ายไปทั้งวัดนั่งนั่งแม่ก็จะถ่ายนางนะทีถ่ายรูปไผ่ก่อนค่ะเอาวิวงามเลยล่ะนางเออหันหน้ามาจังน้อยแน่เออไกลๆอยู่ดอกอ่าวิวสวยดีค่ะทุกคนถ่ายไอ้แม่ยากับลูกไผ่แล้วมาเป็นนางแบบมื้อนี้
จ้า น้ำใสอยู่แม่
จ้าน้ำใสดีอยู่เราจะเอาคลิปให้ทุกคนเลยดูนะคะไปลูกไปกลับบ้านมาฝั่งนี้แล้วก็มาถ่าย